สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่าชื่อคุณอะไรคะ
จรัญสิงห์ชัยจ้า
ค่ะ คุณจรัญคะทานเอ่อกาแฟ three in one DAXIN เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
กลมกล่อมดีมากค่ะ
ค่ะ ขมหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ใส่น้ำเยอะก็กินอร่อยค่ะ
ค่ะ แล้วคือชอบชอบกาแฟ DAXIN อันนี้ตรงไหนคะ
ชอบหลายๆอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ทานไปแล้วนอนหลับสบาย
ค่ะ
ตื่นมาก็ไม่เพลียค่ะ
ค่ะ แต่ตอนแรกอย่างเอ่อคุณจรัญน่ะ ขาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ตอนแรก
ค่ะ
แล้วพอดื่มกาแฟไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดินไม่กระโผกกระเพกแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกไปฉีดยาวัคซีนมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็พอฉีดวัคซีนมาเนี่ยเราก็เกิดเอ่ออาการอะไรคะ
การปวดเมื่อยตามร่างกายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันปวดเมื่อยไปหมดอะค่ะ
ค่ะ ก็เลยนอนซมนะวันที่เราเจอกันนะคะ
พอ ค่ะ ค่ะ
แล้ววันแรกที่ได้กินคือได้กินอะไรคะ
กินกาแฟค่ะ
โกโก้หรือกาแฟคะ
กาแฟแบบโกโก้
โกโก้ วันแรกทานโกโก้
วันแรกวันแรกทานโกโก้ค่ะ
ค่ะ ทานโกโก้ หลังจากที่ว่าฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วนอนโซมไปพอทานโกโก้ DAXIN ไปแล้วเป็นไงคะ
ดีค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนปกติเลยค่ะ
ใช่ รู้สึกสดชื่นไหมคะ
ใช่ค่ะ รู้สึกสดชื่นค่ะ
ใช่นะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ขับถ่ายมาเป็นเวลากี่วัน
ใช่ค่ะ
อ่า ก่อนก่อนทานกาแฟ three in one ไม่ได้ขับถ่ายมาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพอทานกาแฟ three in one ของ DAXIN ไปแล้วเป็นไงคะ
ไปแทบไม่ทันเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ แต่จะบอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
three in one ของเราไม่ใช่ยาถ่ายนะคะแต่เพียงแต่ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ พอได้ทานกาแฟแล้วเบาเนื้อเบาตัวขึ้นค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณจรัญเป็นฝ้าตรงโหนกแก้มเนาะตอนแรกอะค่ะ ค่อนข้างดำเนาะพอหลังจากได้ทานเอ่อกาแฟ
ค่ะ
three in one ของเราทุกวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตรงฝ้าค่ะ
ค่ะ หน้าตาก็เหมือนอิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เหมือนดูใสขึ้นนะคะ
นะคะ แล้วฝ้าเป็นยังไงคะ จางลงไหมอะ
ค่ะดูจางลง
จางลงเนาะ
มีคนรู้จักทักว่าหน้าเกลี้ยงลงค่ะ
อือหืออ่าอ่อนลงนะคะเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่ากาแฟ three in one ของเรานะคะ ผสมดอกถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ช่วยชะลอความแก่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันหลังจะให้ทายอายุคุณจรัญนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
อ่าแล้วเวลาทานไปแล้วเนี่ยนะคะ มีอาการใจสั่นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่สั่นนะ
ไม่สั่นนอนหลับสบายตื่นมาแล้วก็ไม่เพลีย
อ่า ใช่ไหมคะตื่นมาก็สดชื่นเลย
ค่ะ ค่ะทานตอนเย็นทุกวันค่ะ กลับไปก็นอนหลับปกติ
ค่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
คืออุดหนุนที่ร้านสุราช็อปทุกวันต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะค่ะ
งามๆเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เอ่อมีความประทับใจอะไรในกาแฟและโกโก้ DAXIN คะ
ประทับใจค่ะรสชาติดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดีหลายๆอย่างค่ะประทับใจค่ะ
ค่ะ ประทับใจนะคะค่ะขอบคุณคุณจรัญมากค่ะที่ให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ